เดี๋ยววันนี้เรามาดูโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมของ dtac กันนะครับ ได้ทั้งส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมือถือฟรีด้วย รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟานนะครับ เดือนนี้ dtac เขามีโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมที่น่าสนใจออกมาหลายตัวเลย มีทั้งส่วนลดโปรแล้วก็ส่วนลดค่าเครื่อง ส่วนลดค่าเครื่องนี่มีกระทั่งให้เครื่องฟรีด้วยซ้ำนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะคัดเฉพาะตัวที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจ เอามานำเสนอให้ฟังกันละกัน เริ่มกันที่ตัวแรกเลยที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจที่สุดนะ ก็จะเป็นโปรสิบเมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเน็ตหมด ตัวนี้นะครับ dtac Go No Limit ตัวนี้จะได้เน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่ลดสปีด บวกกับโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที คุ้มอ่ะ คุ้มสุดแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ถ้าจำกันได้จะเป็นตัวที่ช่องเราเอามาพูดถึงบ่อยที่สุดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ มาปีนี้โปรนี้ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ยังเป็นราคาเดิมด้วย สำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนเบอร์อยากใช้เบอร์เดิม แล้วก็อยากใช้โปรเน็ตไม่อั้นด้วย ตัวนี้ผมแนะนำเลยเดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท work สุดแล้วล่ะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเดือนเดือนหนึ่งอ่ะคุณใช้เน็ตไม่เยอะเท่าไหร่ อยากจะไปเน้นทางด้านความเร็วแทน ผมก็จะมีโปรอีกชุดหนึ่งที่ มันเป็นเน้นทางด้านความเร็ว แต่ว่าจะจำกัดปริมาณการใช้ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ dtac Go สี่เก้าเก้า ตัวนี้คือตัวที่ได้ส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละครับ เขาต่อโปรมาให้จนถึงปีนี้เลยนะครับ ยังสามารถใช้ราคาพิเศษเดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้อยู่ โปรตัวนี้จะได้เน็ตความเร็วสูงสุดนะครับ เป็นเน็ต Max Speed เลยเดือนละ สิบ กิก บวกกับโทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละ สองร้อย นาที ได้เน็ตเต็มสปีดเดือนละ สิบ กิก แถมเน็ตตัวนี้ถ้าใช้ไม่หมดมันสามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้ด้วยนะ สองโปรนี้คุณจะไปย้ายที่ช็อปก็ได้ หรือจะทำการย้ายค่ายออนไลน์ด้วยตัวเองก็ได้ แต่สำหรับโปร dtac Go ราคาพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยจะสามารถใช้ได้กับคนที่ย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเดือนเดือนหนึ่งคุณคิดว่าคุณใช้เกิน สิบ กิก ก็ลองดูแพ็กเกจอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นโปร dtac Go สำหรับย้ายค่ายออนไลน์เนี่ย ตอนนี้ทุกตัวลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมด ตรงนี้คุณก็ต้องไปพิจารณาเอาเองว่าเดือนเดือนหนึ่งอ่ะคุณใช้เน็ตประมาณเท่าไหร่ จะใช้ตัวไหนก็ลองเข้าไปเลือกดูได้นะครับในลิงก์นี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ไปทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปให้ด้วยละกัน อีกออปชันหนึ่งสำหรับคนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมา dtac ถ้าคุณไม่เลือกเป็นโปรสองแบบอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะครับ คุณสามารถใช้สิทธิ์ไปรับส่วนลดค่าเครื่องจากทาง dtac เขาได้นะครับ ลดเยอะเลยอ่ะ แล้วก็บางตัวมีฟรีด้วยนะ ใครสนใจก็เข้าไปดูในหน้านี้ได้นะครับ สำหรับย้ายค่ายออนไลน์กดแท็บรับมือถือฟรีราคาพิเศษตรงนี้นะครับ ตัวที่น่าสนใจจริงๆอ่ะผมมองไปที่ สอง ตัวนี้นะครับ Realme ซี สิบเจ็ด กับ Xiaomi Redmi เก้า ซี สอง ตัวนี้ตอนเปิดตัวมาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเปิดตัวมาเฉียดๆ ห้าพัน เลยนะครับ แต่ว่าเนี่ย dtac ก็เอามาแจกฟรี ก็สามารถเอาไปสมัครพ่วงกับอินเทอร์เน็ตของเขาได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรุ่นอื่นๆสำหรับลูกค้าย้ายค่ายได้ส่วนลดเพิ่มพิเศษสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยนะครับ ก็ต้องเข้าไปเลือกดูกันเองว่าชอบใจตัวไหนนะครับ มาดูกันที่วิธีการย้ายค่ายกันบ้างนะครับ เรื่องการย้ายค่ายเนี่ยหลายๆคนมักจะติดภาพมาจากสมัยก่อนนะว่ามันจะต้องยุ่งยากวุ่นวายต้องยื่นเอกสารค่ายเดิมเสร็จปุ๊บต้องเอาเอกสารไปยื่นให้ค่ายใหม่ต้องรอนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายต้องไปเอาซิมอีกเออมันดูยุ่งยากแต่สมัยนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ สมัยนี้แค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ย คุณสามารถย้ายค่ายออนไลน์ที่บ้านได้เลยนะไม่ต้องไปที่ศูนย์ด้วย สมัครเสร็จย้ายค่ายเสร็จก็รอรับซิมที่บ้านไม่ต้องไปที่ศูนย์แล้วแล้วก็ใช้เวลาในการย้ายไม่เกิน สองสาม วันก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องเดินทางไปศูนย์ด้วยอยู่ที่บ้านก็ย้ายค่ายได้ เดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงทำไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง อันดับแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะย้ายค่ายไปเนี่ยคุณจะไปใช้โปรอะไรหรือจะไปใช้ส่วนลดค่ามือถือตรงไหนก็เข้าไปที่หน้านี้นะครับ dtac dot co dot th slash s slash mister farl m i s t e r f h a r l เว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์เนี่ยไปทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปด้วยจะได้ย้ายไปพร้อมกันนะครับพอเข้ามาในหน้านี้จะเห็นว่ามันมีแท็บอยู่สองแท็บใช่ไหมครับจ่ายรายเดือนสุดคุ้มกับรับมือถือฟรีราคาพิเศษแท็บแรกอ่ะมันจะเป็นสำหรับโปรเน็ตราคาถูกนะครับคุณก็ไล่ดูว่าคุณจะเอาโปรไหนนะมันมีทั้งหมด สามสี่ แถวเนี่ยคุณก็ลองไล่ดูแต่ละแถวมันก็จะมีแพ็กเกจอื่นๆอ่ะในแถวนั้นอ่ะคุณก็ลองปัดซ้ายปัดขวาดูนะครับเลือกดูได้ว่าเออสนใจตัวไหนดูรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยหรือถ้าจะเลือกเป็นมือถือราคาถูกก็เลือกเข้าไปในแท็บรับมือถือฟรีราคาพิเศษแท็บที่สองเนี่ยนะครับด้านขวานะคุณจะใช้ตัวไหนคุณก็เลือกสองแท็บเนี้ยลองเปิดดู นะฮะในแท็บมือถือนี่ก็มีให้เลือกหลายรุ่นเลยอ่ะ มีฟรีฟรีมี ส่วนลดค่าเครื่องมีนู่นนี่นั่นหลายอย่างคุณก็ลองเข้าไปเปิดเลือกดูนะครับในลิงก์ที่ผมส่งให้เนี่ยหน้านี้นะครับลองไล่ๆดู โอเคพอคุณเลือกได้แล้วว่าคุณจะ ใช้แพ็กเกจไหนหรือจะเลือกเครื่องรุ่นไหน คุณก็มาที่มือถือคุณอีกครั้งหนึ่งในหน้าโทรออกนะครับ ในหน้าโทรออกเนี่ยคุณก็ไปกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขที่บัตรประชาชนแล้วก็เครื่องหมายชาร์ปนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่ะโทรออกนะฮะไอ้เลขที่บัตรประชาชนเนี่ยย้ำกันอีกครั้งหนึ่งต้องเป็นเลขที่บัตรประชาชนที่คุณลงทะเบียนเบอร์นี้ไว้เท่านั้นนะครับใช้เลขอื่นมากดมันกดได้แหละแต่ว่าเวลาย้ายค่ายจริงๆอ่ะมันย้ายไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณลงทะเบียนด้วยเลขที่บัตรประชาชนอันไหนก็ใช้เลขที่บัตรอันนั้นมากดนะครับเข้าใจตรงกันเนาะ พอคุณพิมพ์เสร็จใช่ไหมคุณก็กดโทรออกปุ๊บสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะมี เอส เอ็ม เอส เด้งมาในเครื่องนี้ได้แหละมาประมาณ สองสาม ตัวไอ้ตัวอื่นมันก็ไม่อะไรมากแต่ไอ้ตัวที่สำคัญจริงๆอ่ะคือ เอส เอ็ม เอส ตัวที่มีรหัสสำหรับย้ายค่ายแปดหลัก เนื้อความใน เอส เอ็ม เอส ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รหัสตัวนี้ให้คุณเก็บเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะรหัสมันมีอายุทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณไม่ต้องรีบไม่ต้องซีเรียสเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันอยู่เฉยๆก่อนพอได้รหัสมาเสร็จก็กลับไปที่หน้าที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ dtac dot co dot th slash s slash mister farl นะครับหน้าที่เราดูเมื่อกี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเป็นตัวสองเก้าเก้าให้ดูแล้วกันทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็เข้าไปในหน้าที่ผมบอกตะกี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บคุณก็ไปกดย้ายค่ายออนไลน์อ่ะพอกดเสร็จมันจะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ มันก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานี่แหละ ก็จะมีคำนำหน้า ชื่อนามสกุล วันเกิด อีเมล เบอร์ติดต่อ แล้วก็หมายเลขประจำตัวประชาชนของคุณ แล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยจะมีให้อัปโหลดบัตรประชาชนด้วย คุณก็อัปโหลดบัตรประชาชนของคุณนั่นแหละ ถ้ายังไม่มีก็เอามาวางแล้วถ่ายให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ถ่ายเสร็จปุ๊บก็มาอัปโหลดขึ้นไป กดอัปโหลดก็ง่ายๆนะครับ คุณก็กดปุ่มอัปโหลดตรงนี้ได้เลยเนี่ย ปุ่มอัปโหลดเนี่ย กดเสร็จปุ๊บก็เลือกว่าจะเปิดด้วยอะไร แล้วก็ไปเลือกรูปของคุณมากรอกใส่เข้าไปแค่นั้นเอง พอเสร็จปุ๊บก็กดไปที่ถัดไปนะครับ ในหน้าถัดไปก็จะเป็นที่อยู่สำหรับส่งซิมนะครับ ตรงนี้ย้ำนิดนึงว่าให้เป็นที่อยู่ที่คุณอยู่จริงๆนะครับ อาจจะเป็นที่บ้านก็ได้หรือเป็นที่ออฟฟิศก็ได้ สมมติคุณทำรายการวันนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้มะรืนนี้คุณอยู่ที่ไหน ก็ให้กรอกเป็นที่นั่นไป ถ้าพรุ่งนี้คุณอยู่บ้านก็ให้กรอกเป็นที่บ้าน ถ้าพรุ่งนี้คุณอยู่ออฟฟิศไปทำงานก็กรอกเป็นที่ออฟฟิศนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่จะวิ่งไปหาคุณ ไปหาคุณนะ ไม่ได้ไปส่งเอกสารนะ ไปหาคุณแล้วให้คุณเซ็นรับซิมด้วยตัวเอง พอ get ใช่ไหม มันไม่ใช่เหมือนจดหมายไปรษณีย์อ่ะ พอไปถึงปุ๊บก็ไป drop ส่งทิ้งไว้ฝากใครไว้ก็ได้ แต่อันนี้เขาจะไปหาคุณให้คุณเซ็นรับซิมด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นที่อยู่ที่จะกรอกตรงนี้ต้องเป็นที่อยู่ที่คุณจะอยู่ในวันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี้ยคุณอยู่ที่ไหนกรอกตรงนั้น เข้าใจตรงกันนะครับ พอเสร็จจากที่อยู่สำหรับส่งซิมปุ๊บหน้าถัดไปก็จะเป็นสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์จริงๆแล้วล่ะ ในช่องนี้นะครับให้เรากรอกเบอร์โทรที่เราต้องการจะย้ายลงไปนะครับ ถ้าเป็นเบอร์เดียวกับที่เรากรอกไว้ตั้งแต่หน้าที่แล้วนะครับ ก็ติ๊กเลือกต้องการย้ายค่ายเบอร์โทรติดต่อที่ระบุไว้ในขั้นตอนแรกได้เลยนะครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นการกดรหัส หนึ่งห้าหนึ่ง เพื่อขอรหัสย้ายค่ายนะครับ อันนี้คือรหัสที่เรากดไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วจำได้ป่ะที่ให้กดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งและที่บัตรประชาชนอ่ะ เออให้มากดตั้งแต่ตอนแรกเลยไม่ต้องมากดในขั้นตอนนี้นะครับ เพราะมันไม่ใช่ทุกเบอร์ที่จะย้ายค่ายได้ไง เกิดเบอร์คุณค้างค่าบริการเขาหรือว่าติดสัญญานู่นนี่นั่นอ่ะ แล้วมันไม่มีรหัสมา คุณก็ต้อง fail ไปนะ เพราะคุณไปกรอกข้อมูลมาแล้วตั้งสองสามหน้า แต่ถ้ากดรหัสหนึ่งห้าหนึ่งแล้วไม่ได้รหัสกลับมาจริงๆ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ทำรายการส่งไปก่อน ทำรายการส่งไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาหาคุณเองแหละ เขาจะโทรมาให้คำแนะนำคุณว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ลองปฏิบัติตามที่เขาแจ้งได้ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมาย เสร็จแล้วถ้าไม่ติดปัญหาอะไร คุณจะได้รับซิมในวันถัดไปของคุณทำรายการเลยนะครับ หรือถ้าคุณเลือกเป็นฝั่งของมือถือได้ส่วนลดค่าเครื่องหรือไม่ก็ได้มือถือฟรี เขาจะมาส่งให้ในวันถัดไปหลังจากวันที่คุณได้ซิมแล้ว คือคุณได้ซิมไปเปิดใช้เสร็จปุ๊บวันถัดไปเขาถึงจะเอาเครื่องมาส่งให้คุณ เต็มที่ถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลหน่อยอ่ะมันก็จะเลทกว่านี้ไปไม่เกิน สองสาม วันหรอกครับ ขั้นตอนในการย้ายค่ายเบอร์เดิมก็มีเท่านี้เอง จบแล้ว ง่ายๆเลยใช่ไหมผมบอกแล้วว่ามันง่ายใช้มือถือเครื่องเดียวทำมันก็ได้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปศูนย์ไง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะย้ายค่ายอยากจะใช้เบอร์เดิม คุณไม่ต้องลังเลไม่ต้องซีเรียสนะ ลองทำตามนี้ก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะมาว่ากันอีกทีนึง หรือถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนติดขัดขั้นตอนไหนอะไรยังไง ก็พูดคุยสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับ ถ้าอันไหนตอบได้ผมจะรีบมาตอบให้ ถ้าอันไหนตอบไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะพยายามไปหาคำตอบมาให้นะครับ เนื้อหาของคลิปนี้ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างนะครับ ยังไงยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้หน่อยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย คลิปนี้ก็ลาตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ